ก็สวัสดีครับเจ้าบอนไซบ้านๆและก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานบอนไซนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา อัปเดตก็แล้วกันนะครับผมนี่ก็ ฝนเพิ่ง หยุดนะครับผมเนี่ย ดูต้นไม้ยังชุ่มชื้นอยู่เลยเนี่ย <laughs> ก็ ทำคลิปช่วงนี้ รู้ๆกันอยู่ครับผมว่า ผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ต้องขออภัยหลายหลายรอบนะครับผมคนที่ติดตามผมอยู่เนี่ย <laughs> ผมก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ผมก็ต้องขออภัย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 กันด้วย <laughs> ช่วงนี้โอ้ เดี๋ยวผมจะมาเอ้ยจะมาจะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ในสวน มันคืบหน้าหรือยังไงนะครับผม แต่คงน่าจะไม่คืบหน้าแล้วผมก็ไม่ได้ทำ เมื่อวานเนี่ยผมแกะต้นนี้ทำคลิปเมื่อวานเนี่ย แต่ อืม มัน เหมือนกับ คลิป มันไม่บันทึกลงใน ใน ในโทรศัพท์ ผมก็บันทึกแล้วเนี่ยเนี่ยตั้งกล้องไว้แล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันไม่บันทึกโอ้โห รู้สึก หน่อยๆนิดนึงโอ้โห เนี่ยผมก็มาแก้ทรงให้มันเนี่ยแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมเนี่ย ยังมี อะไรอะ ยังไม่เรียบสักเท่าไหร่นะครับผมเนี่ย แล้วก็ฝั่งหน้าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีซากอีกอันหนึ่งอันนี้เนี่ยอยู่นี่ผมผมถอดออกนั่นแหละ <laughs> เนี่ย ผมถอด <laughs> เนี่ยเมื่อก่อนมันจะอยู่แบบนี้อ่าอย่างนี้ เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ ผม แกะไปแกะมาเห็นว่ามันเริ่มเน่าแล้วเนี่ย เหมือนกับด้านล่างเราไม่แกะ ไม่แกะเปลือกไม่แกะอะไรมันมันยากไงมันก็เลย นานๆไปมันก็เลยเน่าเนี่ย หมดว่าอันนี้ อันนี้มันก็ไม่ติดดิน มันก็จะอยู่แบบนี้ ถ้าต้นไหนที่มันแตะกับดิน มันก็จะเน่านะครับผม ซากของมันถ้าอยู่ที่แดดไม่โดน อะไรความชื้นเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละซากเนี่ย ถ้าเรา เหมือนกับมันไม่โดนแดดสักเท่าไหร่เนี่ย ส่วนมากอ่า มันจะเน่านะครับผมมันจะเน่า ซากเนี่ย ก็ประมาณนี้ นี่ก็มาดูส่วน นี้ ก็ยังไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องตัดพุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะเต็ม จนกว่ามันจะเป็นช่อๆอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ก็มาดู <laughs> แต่ละต้นกันเลยนะครับผม อันนี้ อันนี้ที่ผมเสียบไปเนี่ยมันไม่ติดนะครับผม <laughs> มันไม่ติด แต่ฝั่งนี้มันติดแล้วเนี่ยนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันติดแล้วนะ อันนี้ กิ่งนี้ผมก็คิดอยู่ว่าจะปล่อยให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทดใหม่กิ่งนี้ สนสาย ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้ากิจที่ขายต้นไม้เนี่ย ขายยากนิดนึงนะครับผมช่วงนี้เขานิยมเล่นบอนสี นะครับผม อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้มาทำเลยเนี่ย เพื่อนๆน่าจะรอดูแน่นอนเนี่ย มาแก้ทำอะไร รายละเอียด ให้มันดูสวย แค่นี้มันก็สวยอยู่แต่ ยังไม่สุดนะครับผม อ่ะอันนี้เพมหน้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทพหรือเปล่า เนี่ยดู เดี๋ยวต้องมาแก้อีกรอบหนึ่ง เนี่ยมาดูซากของมัน ตรงนี้ก็จะเป็นโพรงนะอันนี้เห็นหรือเปล่าเออเห็น มันจะเป็นโพรงเลยข้างในเนี่ยข้างในนั่น ข้างในมันจะเป็นโพรง มันจะเป็นโพรงอย่างนี้ แต่ อ่านี่มันก็เริ่มที่จะแผลของมันเดินแล้วนะครับผมนี่เห็นแผล มันเริ่มที่จะเดินแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันก็ เดินแล้วนะครับผม ก็ต้องปล่อยอย่างนี้ ให้กิ่ง กิ่งมันแทงมามันก็ ค่อยๆใหญ่นะครับผม ถ้ากิ่งมันแตกอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใหญ่นะครับผมต้องรอให้กิ่งอะไรอะ กิ่งที่สมบูรณ์เนี่ยกิ่งอย่างนี้ กิ่งอย่างนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผม มันต้องมีกิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับผม ถ้ามันแตกมาเนี่ยเราควรเก็บ เก็บมันก็จะไปเลี้ยงตรงนี้ให้มันใหญ่ นะครับผม เพมหน้าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 อันนี้อันนี้ เนี่ยถ้ามันแตกกิ่งมาอย่างนี้ ถ้าเราจะเลี้ยงกิ่งของมันเนี่ยเราควรเก็บ เนี่ยกิ่งเนี่ยดู มันจะดูใหญ่และอวบเนี่ย แล้วก็ <coughs> ตาของมันจะจะกว้างนิดนึงนะครับผมเนี่ยดู <coughs> ถ้ากิ่งอย่างนี้แตกเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตัดถ้าเราจะเลี้ยงกิ่ง ถ้ามันแตกอย่างนี้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ไม่ ไม่แนะนำให้เก็บ มันจะ มันจะช้ามันจะไม่โต มันจะไม่โตเลยกิ่งของมันเนี่ย มันจะอยู่แบบเดิม มาดู แล้วก็ต้นนี้ <coughs> ต้นนี้ผมก็เข้าลวดไปเมื่อ สองวันสี่สามวันที่แล้วน่าจะได้นะครับผมผมก็ไม่ได้นับวัน <laughs> อันนี้ อันนี้ต้นนี้สวยแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่มาปลูก รากของมัน <laughs> นี่สากก็ยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาดูต้นนี้ ต้นนี้ที่ผมเปิดราคาใน ในเฟซนะครับผมก็ที่ผม บอกไปว่าราคาของมันอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ก็ยังไม่มีใครปิดรับนะครับผม <laughs> ต้นนี้ผมคิดว่าผมจะปล่อยเนี่ย กิ่งที่เสียบเนี่ยใหญ่มันปิดแล้ว แผลของมันเนี่ย อันนี้กิ่ง กิ่งที่ อ่ากิ่งไทยนะครับผมอันนี้กิ่งเพมหน้าไต้หวัน มันเริ่มปิดแผลของมันแล้วนะครับผม เสียบมานานแล้ว ต้นนี้ ถ้าไม่มีใครปิดผมก็จะเปลี่ยนใจแล้ว คิดว่าจะมาทำซากของมันให้มันสวยกว่านี้ ทำซากให้มันสวย ก็ ไม่รู้ว่าจะ ขายอีกหรือเปล่า <laughs> น่าจะไม่ขายแล้วมั้งต้นนี้ ดูซากของมัน นี่ก็ สน ทะเลนะครับผม สนทะเล อันนี้ที่ผมเปิดในเฟซเหมือนกัน พันแปดอันนี้ โอ้โหคุ้มมากใครได้เนี่ย กิ่งก็เริ่มใหญ่แล้วเนี่ย เสียบหมดแล้ว ดูซาก อันนี้ผมก็เพิ่ง <coughs> ทำความสะอาดให้มัน มันจะดูขาวๆอย่างเงี้ย ชืบนี่ซาก <laughs> ก็ต้องปล่อยอีกนาน กว่ามัน กว่ามันจะใหญ่เนี่ย กว่ามันจะใหญ่ ตรงนี้ อันนี้ก็สนทรายนะครับผม มันก็ใหญ่แล้วนะครับผม มันซูมไม่ได้เนี่ย โอ้ย เนี่ย เออ ทางนี้มันน่าจะเห็น โอเค อันนี้ก็เพมหน้า ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ย ปล่อยก่อน ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะทำเป็นซาก ถ้าทำเป็นซากตรงนี้มันจะตาย ตรงนี้ มันน่าจะตายนะครับผม ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด อันนู้นก็ยัง ยังไม่ได้ทำ <laughs> ถ้าเราทำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ขาว เหมือนกับออกขาวเลยแหละ มาดู เรื่อยๆ <coughs> อันนี้ก็สาวิตรี ยังไม่ได้เข้าลวดเหมือนกัน อันนี้ก็หมากเล็กหมากน้อย อันนี้ก็ เหมือนเดิมยัง ไม่โตไม่อะไรเลยเนี่ยตัวนี้ <laughs> กิ่งของมัน มันไม่ออกเนี่ย เวลาเราเอาแปรงมาขัด ให้ทำความสะอาดเนี่ย มันไม่ออก <laughs> เราต้อง อ่า ทำกับอะไรอะ แปรงที่เป็นเหล็กอะไรประมาณนี้ มันน่าจะออก ออกทางเปลือกทางไส้เลยแหละ <laughs> ตัวนี้ อันนี้ก็สนทราย สนทรายนะครับผม แล้วก็อันนี้ ก็ยังไม่ได้เข้าลวดเลยเนี่ยปล่อยมา ประมาณหนึ่งเดือนน่าจะได้นะครับผมที่แกะลวดออก เราก็ต้องมาเข้าลวดกันใหม่นี่ ตอนนี้ แล้วก็มาดู เรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่าซากมัน ม้วนเองนะครับผมขุดจากธรรมชาติเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ มันจะมาทางนี้แล้วก็มันทะลุมาฝั่งนี้ ทะลุมาเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ยัง ไม่ได้ทำอะไรเลยขุดมาอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้แค่มาเสียบเนี่ยเสียบไต้หวัน สองสามกิ่ง อันนี้ก็ เสียบมาประมาณ หนึ่งเดือนน่าจะได้นะครับผมตอนนี้ ผมเสียบ แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นไม้ก็ต้นไม้เดิมๆนี่แหละ นี่ดู ดูซากนิดนึง โอเค อันนี้ก็เพมหน้า เสียบแล้วนะครับผมเนี่ย ที่เสียบก็อันนี้กับอันนู้น ผมก็ยัง ไม่ได้เข้าทรง เข้าลวดเลยนะครับผม ปล่อยให้มันใหญ่เลยตรงนี้ เราค่อยมาคิดกันใหม่ อันนี้ อันนี้ ไอ้ อันนี้ก็ เพมหน้านะครับผม เอ้ามันอะไรเนี่ย มันจะอมลวดแล้วเนี่ย โอ้เข้าแค่ประมาณเดือนเดียวเอง น่าจะเดือนนะครับผมมันก็เริ่มอมแล้วนะครับผม แต่อันนี้มันดูช้านิดหนึ่งก็เสียบพร้อมกัน อันนี้อันนี้แล้วก็ อันนี้อันนี้ก็ใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้ เสียบพร้อมกันแต่ว่ามันใหญ่ไม่เท่ากัน อันนี้ ก็เพิ่ง เสียบมาพร้อมกันนะครับผมเสียบมาพร้อมกันกับต้นนี้ อันนี้ก็พร้อมกันนะครับผมพร้อมกัน อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับผมเนี่ยใหญ่แล้ว เราก็ต้องมาเข้าลวดนะครับผมถ้าเราไม่เข้าลวดเนี่ยก็เสียดายกิ่ง มันใหญ่ทุกวัน นี่ โอเคต้นใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เสียบ นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ แล้วก็มาดูต้นนี้กันต่อ อันนี้ก็แกะแล้วนะครับผมที่ลงคลิปไป ซากของมัน แล้วก็มาดูต้นนี้ โอ้โหมันออกดอกแล้วเนี่ย ถ้ามันออกดอกอย่างเงี้ยเราก็เอาดอกของมันออกนะครับผม อย่าไปเก็บ มันก็จะ มันจะไม่ ไม่แตกมากิ่งเนี่ย ถ้าเราเอาออกดอกของมันเนี่ย อ่าพอสักพักหนึ่งกิ่งใหม่มันจะแตกมาตรงนี้มันจะ เหมือนกับมันจะตายนะครับผมมันจะตายส่วน ส่วนยอดเนี่ยนี่ดูอันนี้ที่ผม เอาดอกของมันออกเนี่ยมันก็จะแตกกิ่งใหม่มา เนี่ยอย่างเงี้ย นี่อันนี้ผมยังไม่ ยังไม่เอาออกดอกของมัน เราก็เอาออกเลยดอกของมันเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงไปมันก็ จะไม่ใหญ่นะครับผมมันจะเลี้ยงดอก มันจะไม่เลี้ยงกิ่ง โอเค เห็นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเห็นนะ ชุบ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  โอเค ต้นนั้นอยู่ ตรงนั้นมองไม่เห็นเนี่ย นู่นโอ้ย นู่นกิ่งของมันใหญ่แล้วนู่น กิ่งที่เสียบเนี่ย ใหญ่แล้ว โอเค โอ้ย จะออกไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลำบิก ลำบิกก็ยังไม่ได้ทำ ลำบิกนะครับผม อันนู้นก็เสียบหมดแล้ว ก็ติดหมด นั่น ติดหมดแล้ว ต้นใหญ่ แล้วก็ต้นนั้น แล้ว ก็ ต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ก็ ผมเพิ่งทดกิ่งของมันออกเนี่ยเนี่ย ข้างบน อันนี้ก็จะเป็นกิ่งเพมนาไต้หวัน แล้วก็จะปล่อยอันนี้ให้ใหญ่ก่อน ให้มันใหญ่ก่อน อันนี้แล้วก็อันนี้ที่เสียบไป ที่เสียบอันนี้ก็ที่เสียบเหมือนกัน มันก็ โตช้านิดนึงนะครับผม เออเอาออกเลย ใบของมัน โอเคอันนั้นต้นไกรนะครับผม ต้นนั้นผมเลี้ยงตั้งแต่เล็ก จนถึง ขนาดก็ประมาณ เท่าแขนน่าจะได้นะครับผมต้นนั้น นี่ที่ผมเลี้ยง กิ่งไกรต้นนั้นก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ นี่ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเสียบติดนะครับผมติดแล้ว ที่เสียบแล้วก็อันนี้ที่เสียบ มันก็ติดแล้วนะครับผม แล้วก็อันนู้น มันอยู่ที่ร่มมันก็เลยขึ้นเชื้อราอย่างเงี้ยเนี่ย เชื้อราอย่างเงี้ย เราก็เอาแปรงมาขัดให้มัน ถ้าเราว่างๆก็มาเอาแปรงมาขัดมาล้างให้มันสะอาดนี่ มันก็น่าจะ ดีต่อต้นนะครับผม อันนี้ อืมนี่ ต้นนี้ ถ้าอยู่ที่ร่มเนี่ยมันจะขึ้นเชื้อราอย่างนี้เนี่ย มันจะขึ้นขาวๆอย่างนี้เนี่ยเชื้อรา เราก็เอาแปรงมาขัดมาทำความสะอาดให้มัน มันก็หายนะครับผม มันขึ้นอย่างนี้ มันขึ้นเชื้อรา โอ้โห ไก่เนี่ยโอ้โห ไก่จ้าทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ ไก่ไก่ไก่เอ้ย ฝั่งหลังบ้านก็ไม่มีอะไรมาก นี่ ก็แค่ต้นที่คิดว่า อืม น่าจะไม่ทำ <laughs> ไม่มีอารมณ์ทำต้นที่วางอยู่หลังบ้าน <laughs> เนี่ย ยังไม่ได้ดูเลย กิ่งที่เสียบ เอ๊ะกิ่งที่ปักปักชำนะครับผมปักชำไม่ใช่เสียบ <laughs> กิ่งเพมนาไต้หวันเนี่ย มันก็สวยนะครับผม นู่น ต้นนั้นสวยนั่น รากสวย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ก็ อืม โอ้โหมันยาวเลยเนี่ยยี่สิบสาม สิบเอ็ด สิบสองวิแล้วนะครับผมก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพยายามทำ แกะซากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับผม